ไปกันต่อ check sound คุณงามพี่ตามเฝ้าจ้องน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัย เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจเหมือนดังโดนมีดกรีดเฉือน ตากลมเจ้าคมเหมือนดังคมมี สบตาเหมือนดังภาพติดฟังเตือน แก้มแดงเหมือนดังน้องแทงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลาดมา หนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลาดมา หนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย
มาฟัง ครับ
มาฟังระบบเสียงนะครับมื้อนี้
เออ
ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา
สถานที่เป็นใจแห้งนะครับ สถานที
ครับ
โรง่เรียนนาคำ
คือมันโปร่ง
วิทยาคารเนาะ
ใช่ใช่
มันโล่งนะครับ
นะแม่นบ่ก่อน
วิทยา
สามารถที่จะ
โรงเรียนนาคำวิทยา
วิทยา นะครับซึ่ง
ปล่อยเสียงได้เต็ม
แต่
องค์การ
ที่นะครับบ่มีเสียงสะท้อนนะครับ
พี่น้องบ้านบุตร
สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด
บ่มีเสียงสะท้อนเสียงชัด
นะครับ
อุบลเนี่ยเนาะ
นะครับ มีเท่าใดปล่อยมาโลดนะครับมื้อนี้นะครับนี่นะครับ
ตำบล แดงหม้อ
ครับ
ดีใจกับพี่น้องครับมีโอกาสมายามพี่ยามน้องขอบคุณทางท่านนายกตำบลแดงหม้อน้ำ
ครับผม
ขอบคุณทีมงานบริหารท่านรองมา survey ตั้งแต่เช้าๆนะครับ
ทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งกำนันทั้งรองนายก
ใช่ วันนี้อสมมิตรคนงามๆหมดนี่ป้าด
แมน อ้าวช่วงนี้ นะครับ
ชี้แนะชาวบ้าน
ครับ พี่น้องเมื่อหอดมาถึงกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับยังหาจอดรถว่าท่านใดกา พยายามสเวหาให้บันไดแล้วก็จอดให้เรียบร้อย ล็อกประตูให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะเข้ามาในบริเวณงานนะครับ นะฮะดูแลว่าเจ้าของเอากระจกขึ้นเมื่อไปล็อกประตูหรือยังนะครับ แล้วก็รีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในครับจับจองมองหาที่นั่งให้เหมาะต่อสายตาของพี่น้อง อ่ะช่วงนี้ อุ๋งอิง
ออกแล้ว
ว่าคือเลยว่าคือต้นฉบับเลยมา
วันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าวันนี้สบู่สมุนไพรอิงออน พี่โมส่งสคริปต์ไปด้วยเด้อ วันนี้นะครับจะเห็นบูธพอล่าไปสองมือแล้วนะครับก็กลับมาแล้วเป็นไงลูกวันนี้มีบูธอะไรบ้าง
เออ ออกมาแล้ว
สบู่หมดแล้วเหลือแต่แจกเนาะ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องที่ให้การสนับสนุนกับสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออน
ครับ
อยากผิวเนียนหนาขาวใส ต้องใช้เลยสบู่สมุนไพรอิงออน
ถูกต้อง
ตัวท่านได้ใส่ไปเฮ้ย
ใช่ตัว
ใส่ประจำมันวะ
ใช้ประจำทุกวัน
นี่แต่ก่อนเนี่ยขมอดเนี่ยโอ้ยหนาแหล่หนาดำหนาคำมาก
อืม
ตอนนี้สดใสขึ้นมาเพราะว่าใช้สบู่อิงออนเขาก็ใส่ประจำได้เฮ้ยแต่ว่าเขาใส่เท่าใดฮักตั้งหนาแหล่ตืม เพราะว่ามันเป็นสีผิวของเราเองแต่ว่าน่าจะสดใสขึ้นเพราะนั้นนะครับเอาส่วนทั้งผุ่นเอาลายเส้นองค์หญิงแต่ส่วนทั้งนี้เขาแจกแบบที่นี่ไหม
ก็ใช้ไปเรื่อยๆใช่ ครับ แจกมันบ่ เอาแจกฟรีตัวสบู่แจกฟรี
ส่วนทั้งนี้แจกฟรีกับสบู่สมุนไพรอีกเป็นไฟมัดไหนเยกว่าเนี่ย
อ่ะลุกขึ้นมามีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลย นะครับน้อยใดแน่บ่ใดแน่ก็อย่าว่ากัน นะครับ คนละก้อนครับคนละก้อนคนละหนึ่งก้อนครับ
อะคำมอดเอาเพลงอะไรวันนี้
คาถามหานิยมก็ได้ครับอาจารย์ครับช่วงนี้เป็นการ check sound นะครับเพื่อเตรียมความพร้อม ขอบคุณมิกเซอร์อาจารย์มอสขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกๆท่านนะครับ จริงๆแล้วทางเราพร้อมอยู่เสมอนะครับน้องพร้อมแล้วที่จะมอบความสุขให้กับพี่น้องแต่ว่าก็ต้องรอเวลาของ ทางคณะกรรมการนะครับได้ขึ้นมาเปิดงานสก่อนช่วงนี้เป็นช่วงที่
อสม
check sound ดนตรีนะครับ
อสมแดงหม้อ มาขอถ่ายรูปกับอีหลา <laughs> เบิดหมู่บ้าน
อาจจะไม่พอกันเด้อนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ
มีเสื้อขายหน้างาน
จ๋าเสื้อต้องไปถาม
หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนนะครับ
สร้างบ้านเพจพร้อมกันละ